สวัสดีค่ะนิดเพิ่งถึงบ้านนะ วันนี้เป็นเวรที่นิดจะต้องพาเด็กๆข้ามถนนนะคะ นิดก็เลยแวะซื้อเบเกอรี่มา1ถุงสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้นะ เป็นทางผ่านเดินกลับบ้านพอดีนะคะ วันนี้นะได้เวลาครบ 10 วันแล้วนะคะ ทีนี้จะต้องพา Lizzy ไปตัดไหม แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่ Lizzy เขาอ้วกแล้วโนแมนเขาเห็นพยาธิอยู่ในอ้วกของ Lizzy เราก็เลยโทรไปหาหมอเพื่อจะซื้อยาฆ่าพยาธินั่นเองนะคะ หมอเขาก็เลย ให้ไปเอา นิดก็เลยถามว่าคือ Lizzy เขามีลูก2ตัวนะเราจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราก็พูดคุยกันนะคะเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเด็กๆอ่ะสามารถฉีดยาได้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ นี่ก็เลยบอกว่าเอ้ยโอเคงั้นขอทำ Termin ให้เด็กๆได้ไหมเพราะว่าไหนๆก็ถึงเวลาฉีดยาแล้วนะคะเขาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นพามาพร้อม Lizzy เลยแล้วกันนะพอ Lizzy จะต้องตัดไหมอยู่แล้วแล้วเด็กๆก็จะได้ฉีดยานะคะเขาก็ กลัวว่าเด็กๆจะแบบลนลานหรืออะไรอย่างเงี้ยไหนๆแม่จะมาก็พามาพร้อมแม่ทีเดียวเลย อีกอย่างใช้เวลาไม่นานนะคะเขาบอกว่าตัดไหมแป๊บเดียวแล้วก็ฉีดยาเนาะนี่ก็เลยโอเคงั้นพาทั้งคู่ไปพร้อมกันเลยวันนี้นะคะถ้าไงตามไปดูกันเลย
Subi, schau, Nummer 1. Ja, es zieht ein bisschen, hm? Zwei, das ist da jetzt auch noch einer. Warte mal. Oh,
Einer noch.
Da, einer ist noch. So. Halt, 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 einer noch.
มี3อัน
So.
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอจ่ายเงินก่อนแล้วก็กลับบ้าน โอเค รอจ่ายตังค์ ยา มาดู ยา ไม่อยากอยู่ในกรง ไม่อยากอยู่ในนี้หรอ ดู ยา เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ไม่ต้องร้อง ถึงบ้านแล้วค่ะ Geh mal im Haus rein, ja? ป่ะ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 ซาร่าเข้าไปเปิดประตูบ้านแล้ว
สวัสดีค่ะ
น้องซาร่าเพิ่งเลิกเรียน เจอกันตอนนี้จะออกจากบ้านพอดี
Die
ลิซี่ออกมาแล้ว
Weich. Wie beim ersten Mal haben wir uns gesehen, dann ist sie so weich.
Ja. ดีใจมาก Lizzy ได้ถอดเสื้อ แพนด้า ซาร่าแพนด้าลูก หาที่ออกไม่เจอ เรียบร้อย เป็นยังไงคิดถึงบ้านหรือเปล่า เฉยๆ <laughs> พอออกมาแล้วก็ไม่ได้ดีใจแล้วเท่าไหร่ ตอนอยู่ข้างในแล้วร้องเมียวเมียว เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงของ Lizzy กันนะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง
Die ist so schön warm.
ร้อนข้างนอกวันนี้ในรถก็ร้อน ต้องเปิดแอร์
Die ist wahrscheinlich so
นะแพนด้า จะเข้าไปอยู่หรอ อยากเข้าไปอีกเหรอ
Ihr Bauch sieht leider immer noch schlimm aus.
Lizzy พอกลับถึงบ้านก็เลียแผลเลียตัวใหญ่เลย ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะอย่างนั้นก็ได้ ไหนมาดูพุงหน่อยสิ เห็นไหมดูทำความสะอาดแล้ว ยังมีรอยช้ำอยู่ มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ Lizzy เอ้ย ตัดไหมออกเรียบร้อย อย่างที่เห็นเลยนะคะถ่ายคลิปให้ดูนิดหน่อย ยังไม่ยอมนะ อยากกินนมแม่อะเราอะ Lizzy ทั้งถีบทั้ง คือไม่ยอมให้กินนมจริงๆนะวันนี้อย่างที่เห็นนะคะ ว่าพา Lizzy ไป ถอดเสื้อนะ แล้วก็ตัดไหม 10 วันคือได้ผลนะ Lizzy ไม่อยากให้ลูกกินนมเลย แล้วเด็กๆก็มุ่นนะ คืออยากนะคะ เห็น Lizzy ถีบ 2-3 รอบแล้วนะ ก็เลยเอ็นดูนะคะ ถ่ายคลิปให้ดู แม่จะให้หย่านมแล้ว ดูสิตัวเบ้อเร่อเลย แพนด้า ตัวจะเท่าแม่อยู่แล้ว ยังจะกินนมอยู่เลย เพิ่งตื่นนอน Lizzy ก็ยังรัก ทำความสะอาดให้ลูกตลอดอ่ะ โมเมนต์เขาชวนจะไปว่ายน้ำ เตรียมของเอาไว้นะคะ ยังไม่รู้จะไปว่ายเมื่อไหร่เลย เตรียมไว้ก่อน ทีก็หลับอยู่ข้างล่าง มีแรงเล่นกับลูกและ Lizzy ตอนนี้นิดเริ่มเปิดประตูให้เด็กๆ ไปไหนมาไหนด้วยตัวเองแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ปิดประตูละ ปิดเฉพาะตอนกลางคืนเวลาเราเข้านอน แต่ช่วงกลางวันหรือว่าตอนเช้าเนี่ยก็จะเปิดประตูให้เด็กขึ้นมาข้างบนบ้าง อ้อนเหรอเราอะ ไหนแม่ขอดูแผลหน่อยสิ มาให้ดูจริงจังสักที ขอดูหน่อย ไหนไหน เห็นไหม แผลแห้งแล้วไม่บวมด้วย แต่ว่ายังมีรอยช้ำอยู่นิดหน่อย เด็กๆ กินนมจนได้นะ ดูสิ เต้านมนี่แดงแจ๋เชียวเนี่ย บางเต้านมก็ไม่ออกแล้วนะ อือหือบวมเชียวเต้านม Lizzy ลิซี่ สู้ลูกไม่ไหวอะเราอะ สองตัวช่วยกันลุมนะ เนี่ย เดี๋ยวแม่ช่วยนะ เดี๋ยวถ้าแม่เห็นนะ เดี๋ยวแม่ช่วยนะ เด็กๆอ้อนจะกินนมตลอดเลย แผลก็ยังไม่หาย นี่จะรออีกสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ให้ Lizzy ออกจากบ้าน รอให้ขนขึ้นก่อนก็ยังดี นี่ก็อยากออกบ้านแย่ละ ใส่สายจูงไปก่อนละกันเนาะ แล้วแพนด้า ทำความสะอาด อารมณ์ดี เพิ่งตื่นนอน อารมณ์ดี ใช่ไหมคะ นอนอาบแดด นิดพามาดูเด็กๆ หลังจากฉีดยาก็ดูปกติดีนะคะ ไม่มีผลข้างเคียง แต่ตอนนี้ได้เวลานอน <laughs> คือง่วงมากไม่สนใจเลย ใช่ไหม Lizzy ส่วน Lizzy ก็โอเคทุกอย่างนะคะ แต่ว่าตรงคอเนี่ยเขาจะมีรอย จากตัวเสื้อสีแดงๆเนาะ คอเสื้อเขาจะแบบน่าจะคับนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่มีรอยบาดแผลนะ 10 วันก็ถือว่าโอเคนะคะ แค่ขนเขาแบบเหมือนถูกทับอะเนาะ ฝันดีค่ะ ไม่สนใจเลยแพนด้ากับทีเกอร์ ทีเกอร์ก็หลับนะน่ะ แต่หูตั้งชะ วันนี้นิดจ่ายไปทั้งหมด 113 ยูโร 81 เซนต์ ในนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายของวัคซีนแล้วก็ยาทั้งหมด 5 เม็ดนะ นี่ซื้อมาตุนเอาไว้นะคะ เป็นยาฆ่าพยาธินั่นเอง ค่าฉีดยาอยู่ที่เข็มละ 32 ยูโร 50 อันนี้ต่อตัวนะ แล้วก็ไม่รวมภาษีนะคะ ภาษีจะอยู่ข้างล่าง นี่เขาคิดต่างหากนะ ส่วนค่ายาเนี่ยอยู่ที่ 10 ยูโร 30 เซนต์ก็คือของเด็กๆนะคะ ต่อ 1 เม็ด แล้วก็ของ Lizzy เนี่ยอยู่ที่ 6 ยูโร 54 เซนต์แต่คราวที่แล้วที่นิดไปจ่ายเนี่ย คือนิดจ่ายเงินสดนะ นิดจ่ายไป 7 ยูโรเศษๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสิ ส่วนอันนี้จะเป็นค่าผ่าตัด Lizzy เนาะ คราวที่แล้วนิดก็ให้ดูแล้วนะคะ 150 ยูโร 77 เซนต์ ครั้งต่อไปเนี่ยยังต้องไปฉีดอีกหลายอย่างเลยนะคะ ก็คือกันแมวบ้า กัน อะไรต่างๆนานานะเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็ภายในอีก1 เดือน เขาก็เขียนวันที่ให้ว่าจะต้องมาช่วงเวลานี้นะ อันนี้จะเป็นสมุดของ Lizzy นะคะ แต่ว่านิดเอาของเด็กๆใส่เข้าไว้ข้างในเนาะจะได้รู้นะคะ วันที่เราจะต้องพาเด็กๆไปหาหมอรอบ2แล้วก็ไปฝังที่อยู่เหล็กอยู่ด้านในด้วยนะคะ เขาจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของแมวชื่ออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะ พันธุ์อะไร คือแมวของพวกเรานะคะ เป็นพันธุ์ ยุโรปขนสั้นนะประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบกับที่เมืองไทยก็เป็นแมวบ้านๆธรรมดานะคะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ไม่มีสายพันธุ์ที่แบบ ราคาแพงนะ นี่ก็เป็นถุงยาของเด็กๆนะคะ นี่ได้มาทั้งหมด 5 เม็ดของ Lizzy ตุน 1 เม็ดนะคะ แล้วก็ของเด็กๆเดี๋ยววันนี้จะให้เลยนะ คนละ 1 เม็ดนะคะตัวละ 1 เม็ดเนาะนี่เลย อันนี้ซื้อมาตุนเอาไว้ 3 เม็ดนะคะสำหรับอีก 3 เดือน จะได้แบบไม่ต้องไปเนาะพอครบ 3 เดือนแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นสมุดของเด็กๆนะ ทุกครั้งที่เราไปหาหมอนะคะ เราก็เอาสมุดนี้ไปด้วยเนาะเผื่อฉุกเฉินนะคะ เขาก็จะได้ดูได้ข้างใน แล้วก็หมอเนี่ยเขาจะชั่งน้ำหนักด้วยนะแต่ว่าในนี้ไม่มีบอกนะคะ จะอยู่ในคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย พันด้าเนี่ยหนักกว่า Lizzy 200 กรัมอะคือแตกต่างกันมากนะคะสำหรับแมวตัวเล็กๆอะ พันด้าอ้วนมากเลยกินเก่ง โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะ ที่นี้ไปทำมาวันนี้นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ